ทุกการเดินทางเรามักเห็นความชอบที่แตกต่างกันอยู่เสมอ ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ชอบให้คนอื่นจัดการให้ ชอบถาม ชอบตอบ ชอบใช้เครดิต ชอบบินเดี่ยว ชอบบินเป็นทีม ชอบนั่งสบาย ชอบดื่ม ชอบอ่าน ชอบมองใกล้ ชอบมองไกล ชอบขน
สัมภาระน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลฟรีค่ะ
ก็เลยชอบใจ ทุกความชอบทุกไลฟ์สไตล์เราเข้าใจเรายินดีให้บริการ สายการบิน orient thai เราชอบบริการด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้หลิงหลิงรับหน้าที่ในการพาทุกท่านเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ Ground Operation ของสายการบิน orient thai ค่ะ ซึ่งเรามีเวลา สามสิบ นาทีในการปฏิบัติงานของทุกฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทุกเที่ยวบินของ orient thai ค่ะ
เมื่อเครื่องบินจอดเทียบท่าที่หลุมจอด รถบริการต่างๆ ก็จะเข้าประจำการตามจุดต่างๆ ซึ่งได้แก่ รถน้ำ รถน้ำมัน และรถขนส่งอาหารค่ะ หลังจากนั้นสัมภาระของผู้โดยสารก็จะถูกลำเลียงออกจากเครื่องบิน เพื่อขนย้ายไปยังสายพาน เพื่อส่งถึงมือผู้โดยสารในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อรถบริการทุกหน่วยเข้าประจำการแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มให้การบริการตามแต่ละจุดต่างๆ โดยพร้อมเพรียงกัน
ค่ะหลังจากผู้โดยสารออกจากตัวเครื่องทั้งหมดแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดและตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวเครื่องอีกหนึ่งครั้ง และจากนั้นเราจะมีเวลา สิบห้า นาทีในการเตรียมความพร้อมของเที่ยวบินต่อไปค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นการทำความสะอาด พนักงานต้อนรับเตรียมตัวและตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องโดยสารแล้ว สัมภาระของผู้โดยสารขาออกก็จะถูกลำเลียงมายังเครื่องบินค่ะ และทางสายการบินจะเริ่มประกาศเรียกผู้โดยสารเพื่อเตรียมตัวขึ้นเครื่อง
ค่ะหลังจากอาหารเครื่องดื่มและสัมภาระของผู้โดยสารเที่ยวบินต่อไป ได้ถูกจัดเก็บภายในเครื่องเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมสำหรับทำการบิน สายการบิน orient thai พร้อมให้บริการแล้วค่ะ
และในขณะนี้เครื่องบินกำลังเคลื่อนที่ออกจากหลุมจอด เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะนำเครื่องขึ้นและบินไปยังจุดหมายปลายทางค่ะ สายการบินขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่พร้อมใจปฏิบัติหน้าที่กับการจัดการเวลาเพื่อคุณภาพภายในเวลา สามสิบ นาทีนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเที่ยวบินของสายการบิน orient thai ค่ะ
Back with another one of those block rocking beats.